ยูเนสโก สหประชาชาติ ได้ยกย่องว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลก ก็คือหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ไหนใครรู้จักหลวงปู่มั่น ยกมือขึ้น ใครได้ยินชื่อหลวงปู่มั่น ยกมือขึ้น แสดงว่าไม่เคยได้ยิน หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ซึ่งเป็นพระกรรมฐาน ท่านถือธุดงค์คุณ ออกจาริก ปฏิบัติธรรมตามป่าเขา ตามถ้ำ ตามผา ตามป่าช้า ที่เขานำซากศพไปทิ้ง ไปฝังแต่ก่อนยังไม่มีเมรุ ถ้าคนตายก็ไปฝังที่ป่าช้า หรือเผาที่ป่าช้า ก็คือเอาฟืนเนี่ยมาก่อเป็นเชิงตะกอน แล้วก็ยกศพขึ้น แล้วก็เผา เขาเรียกว่ากองฟอน มีไม้ข่มเหงมาทับศพไว้เพื่อไม่ให้ศพนี้กลิ้งตกลงมาจากกองฟอน หลวงปู่ท่านก็ไปพิจารณาเจริญอสุภกรรมฐาน ซึ่งสมัยนั้นหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตพร้อมด้วยคณะพระธุดงค์กรรมฐานเนี่ยมาปักกฎเผยแผ่พระกรรมฐานตรงสถานที่นี้เนี่ย หลวงปู่พระธรรมติติยาน ตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก ตัวเล็กๆเท่าพวกเรานี่หรืออาจจะตัวเล็กกว่าพวกเราประมาณ หกเจ็ด ขวบ พวกเรากี่ปีแล้ว ไหนใครอยู่มหนึ่งยกมือขึ้น มหนึ่ง มหนึ่งมีสี่คน มสอง มสอง สอง สี่ หก มสอง หก มสาม สาม หก เจ็ด มสาม เจ็ด แปด คน ก็คงจะตัวเล็กกว่าพวกเราประมาณ หกเจ็ด ปี แต่ติดตามผู้ใหญ่ออกมาฟังธรรมหลวงปู่มั่นนี่ท่านแสดงธรรมตรงนี้นี่ แต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้ แต่ก่อนนี่เป็นป่าล้อมรอบ คือยังไม่ได้เป็นวัด หมายถึงว่าเป็นวัดร้าง มีซากอิฐ ซากอิฐ ซากปรักหักพัง คือเป็นวัดร้างที่พระภิกษุนี่ทอดทิ้ง แล้วก็ไปตั้งเป็นบ้านบ่อชะเนง หลวงปู่มั่นท่านก็แสดงธรรมตรงนี้ ท่านแสดงเรื่องอะไร ท่านแสดงเรื่องเวร ย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่ย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ท่านยกนิทานธรรมบท ในพระไตรปิฎกมาแสดงธรรมว่า มีคู่กรรมคู่เวร ได้ผลัดกันฆ่ากันไปกันมา หลายภพหลายชาติ ตั้งแต่เป็น เมียหลวงเมียน้อยวางยาพิษ ให้อีกฝ่ายหนึ่งแท้งลูก ในที่สุดก็ตายทั้งกลม ก็คือมีลูกน้อย อยู่ในท้อง แล้วก็ถึงแก่ความตาย
ก่อนที่จะตายก็ตั้งจิตอาฆาตไว้ ว่าชาตินี้ท่านฆ่า